สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีของเล่นใหม่มาแนะนำนะคะ พอดีเป็นโควิดนะคะ วันที่ 8 แล้วนะคะ เสียงมันก็จะเหนิบๆหน่อยนะคะ ยังไม่หายดีนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้น่ะลองเล่นดูแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่เมืองนอกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังเปิดใช้โทรศัพท์ยังลิงก์กับแอปของธนาคารอยู่นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งไปโหลดแอปเป๋าตังมานะคะ แล้วก็สมัครเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการทดลองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดิจิตอลนะคะ 80 บาทเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าซื้อยังไงนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ นะก็ให้ทุกคนเนี่ยไปโหลดแอปเป๋าตังนะคะ โอเค พอคุณโหลดออกมาเรียบร้อยแล้วนะเขาจะให้เรายืนยันตัวตนค่ะ ก็คือให้เอาบัตรประชาชนของเราเนี่ยถ่ายรูปสแกนเข้าไปนะคะ ก็ทำตามคำสั่งได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปทำการสั่งซื้อสลากดิจิตอลค่ะนะ ก็คือให้เข้าไปที่ตรงเป๋าตังใช่ไหมคือปกติเนี่ยไอ้ตรงที่มันซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะขึ้นหน้าจอแล้วล่ะ หรือเราไปที่บริการนะที่อยู่ใต้แถบนะคะนะเราไปกดบริการเลยนะคะแล้วไปเลือกว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่เป็นสลากดิจิตอลนะคะพอเลือกเสร็จเนี่ยโอ้โหก็จะมีตัวเลขให้เราสามารถเลือกได้นะคะเราก็เลือกไปนะว่าเราต้องการเลขไหนนะกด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 เลือกเลือกเลือกนะคะพอเลือกเสร็จเนี่ยจะชำระเงินนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเป๋าตังมาก่อนนะคะอย่างเช่นดิฉันนะคะก็เพิ่งไปโหลดมานะคะเราก็ทำการเติมเงินเลยค่ะนะเข้าไปที่เขาก็จะทำตามคำสั่งนะคะคุณก็ไปคัดลอกนะคะว่ารหัสที่จะเอาไปเติมเงินนะคะแล้วหลังจากนั้นก็สามารถเลือกใช้ก็สามารถเข้าไปที่ธนาคารที่เราใช้บริการอยู่ไปเติมเงินนะคะอย่างตัวอย่างเนี่ยก็ใช้ของแบงก์กรุงเทพนะคะก็เข้าไปเติมเงินเสร็จนะคะพอกลับมาอีกทีหนึ่งคือในเป๋าตังของเรามีเงินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ทำการชำระเงินนะคะในการเลือกซื้อสลากดิจิตอลนะคะกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีกำหนดระยะเวลาอยู่นะคะถ้าดูแล้วเนี่ยคือภายใน 15 นาทีเราต้องชำระเงินนะคะถ้าเราเลือกซื้อเสร็จเนี่ยเราก็ชำระเงินแค่นี้นะคะแล้วเราก็จะมีประวัติอยู่ในเป๋าตังว่าเราเนี่ยได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเลขไหนบ้างนะคะ หรือถ้าเราต้องการเลขของเราเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะแล้วระบบเขาก็จะรันเลขออกมาให้เราเลือกนะคะว่าเราต้องการเลือกเลขไหนนะคะแค่นี้แหละนะคะวิธีการสั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดละ 80 บาทเนี่ยก็ง่ายนะคะแค่ปลายนิ้วเองค่ะนะทุกคนลองไปสั่งซื้อดูค่ะนะและเท่าที่อ่านเงื่อนไขดูนะคะถ้าเราถูกรางวัลเนี่ยเขาจะมีการแจ้งนะคะว่าเราถูกรางวัลหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ถูกรางวัลที่ 1 คือต้องไปขึ้นเงินเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับรางวัลอื่นเนี่ยเท่าที่อ่านดูเงื่อนไขก็คือสามารถรับเงินผ่านแอปของเป๋าตังได้เลยนะคะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะอันนี้ก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยพยายาม <laughs> ทำอะไรให้มันง่ายๆแบบนี้นะคะนะประชาชนก็จะเข้าถึงนะแล้วก็ไม่ต้องไปผ่านหลายขั้นตอนนะคะโอ้โหตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล 80 บาทเลยนะนี่เป็นครั้งแรกนะคะและซื้อสำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าผลจะเป็นยังไงนะคะโอเคจ้าขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ